มีกิจกรรมแบบเพียบเพียบสนุกสนุกเยอะแยะมากมาย ทั้งหมดนี้กินฟรีค่ะ
อ๋อ นี่
มีลานสนาม balance bike ขาไถสำหรับเด็กๆ
โอ้นี่ไงเกมน้องเกม
เกณฑ์เกณฑ์
เอาเอาเอาอ่ะไปเติมมาละโอ้โหโอ้โหดินลำละมุนโอ้โหดูดูท่าไม่ธรรมดาดูดูดูมีเป็นด่านผจญภัยเต็มเลยสวนสนุกเข้าได้ไหมเอา สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะแม่แอน น้องกาย
น้องเก่ง
อ่าตอนนี้นะคะพวกเราอยู่กันที่เหนือเมฆแฟมิลี่เขาค้อค่ะ จะบอกว่าที่นี่นะ มีกิจกรรมแบบเพียบเพียบสนุกสนุกเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวจะมีอะไรบ้างติดตามชมกันนะคะ ไฮไลท์ของที่เหนือเมฆแฟมิลี่ก็คือทางนี้เลยค่ะ โอ้โห คือจะบอกว่ามีลานสนาม balance bike ขาไถสำหรับเด็กๆเกณฑ์เก
โอ้นี่ไงเกมน้องเกม โอ้โหมันดู
ณฑ์ สนุกมาก
อ่าแล้วรถเนี่ยนะคะก็สามารถมาเลือกที่นี่ได้ด้วย
ไม่ต้องเอามาเองเลย เพราะว่าที่นี่นะคะ
อ่า
ดูโรงโรงเก็บรถเขาคือแบบ
อืมอลังการงานสร้างมีรถหลายแบบมากมาย
ต้องพูดว่าจะเยอะไปไหน
จะเยอะไปไหน
จะเยอะไปไหนจริงๆ
เออเขาบอกว่าในอนาคตพอมีมีคาเฟ่แล้วอ่ะเดี๋ยวเขาจะเปิดให้คนนอกมาเล่นด้วยแต่ช่วงนี้ก็คือยังแอร์หลบก่อนทางจักรยาน
ใช่ ให้คนนอกมาเล่นด้วย รองรับ รองรับแขกที่เข้าพักที่นี่อย่างเดียวก่อน
ก็แค่นี้ก็เล่นกันมันแล้วเนี่ยโอ้โหดูสินะ
สวรรค์ของเด็กๆเลยอะไม่ต้องไปไหน
นี่ตรงนู้นยังมีด่านเขาเรียกว่าปีนป่ายด้วยนะ
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นแบบว่า
ใช่ไหมตรงนี้
outdoor playground ปีนปีนไปไปอะไรเงี้ยให้เด็กได้ออกกำลังเต็มที่เนาะกล้ามเนื้อมัดใหญ่ทำงานอย่างแบบจริงจังมาก
โอ้โห นางโอ้เด้งดึงดังเหรอ
happy มาก
โอ้
หยุดหยุดหยุดแป๊บนึงหยุดหยุดแป๊บนึงหยุดหยุดแป๊บนึง
เป็นไง โอ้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 ไม่หยุดเลย ไม่หยุดเลยอ่ะมันมันมากโอ้โหโอ้โหดูเกนเกนเล่นเกนเกนเล่นโอ้โห อย่างนี้เลยเหรอ ยากไหมถือว่ายากไหม โอ้เก่งเหรอ โอ้ไหนโชว์ให้หน่อยได้ไหมโชว์ได้หน่อยไหมเลี้ยวโค้งๆได้ไหม ฟู ฟู <laughs> ฟูเดี๋ยวเดี๋ยวถามก่อนถามก่อนเล่นมากี่รอบแล้ว ฮะ สิบรอบได้ยังเฮ้ยอย่าเพิ่งไป <laughs> ไม่คุยเลยอ่ะวิ่งมากี่รอบแล้วสิบรอบได้ยัง
ยังเก้ารอบ
ฮะ เก้ารอบเองเก้ารอบครึ่งแล้วเป็นไงสนุกไหมสนามนี้สนาม
นี่เกณจะบอกวิธีทำนะ
อ่า
แค่ใช้ตรงนี้ไปตรงนี้ก็ได้
อ๋อป๊าป๊าถามก่อนสนุกไหมที่นี่
สนุก
สนุกอ่ะชอบเหรอ
เดี๋ยวกันทำให้ดู
อ๋อโอเคโอเคอ่าอ่าอ่า อ่ะไปอ๋อขึ้นอย่างนี้เหรออ๋อเด็กเขาจะโชว์คือต้องบอกเลยว่ามือเก๋าก็มาเล่นก็ดีมือใหม่เขาก็จะมีทางที่มันไม่ไม่ได้แบบรุนแรงก็มี
ใช่
นะฮะก็นี่ขนาดเล่นอย่างแรกเท่านั้นเองนะ
ไม่ใช่จริงด้วยคือแล้วคืออะไรรู้ป่ะป๊าป๊ามามาชอบอากาศที่นี่มาก
อ่า
ตอนเรามานะแดดจัดเราคิดว่าแบบ
ต้องร้อนแน่เลย
อากาศต้องร้อนแน่แน่ๆเลย แต่พอแดดหุบปุ๊บตอนเนี้ยคือลมมันเย็นๆสัมผัสตัวแล้ว
อ่า อ่าเขาค้อเขาค้ออ่าอ่าตอนนี้นะคะเราจะตามเฮียกายมาเลือกจักรยานเฮียกายไม่ได้เอามา อ่ะเลือกได้เลยเอาอันไหน อืมมันมีหลายแบบมากต้องบอกเลย
สูง
มีตั้งแต่แบบของเด็กๆเบบี นะสามล้อแล้วก็มาสองล้อก็มีนี่ มีแบบนี้ก็มีโห มันมากอ่ะได้ไหมกาย กายได้แล้วเหรอ อ๋อโอ้โห work ไหม อ่ะไปไปขี่ด้วย วู้ ไปละล้มตรงนี้แหละ <laughs> นี่เรามาดูลีลาของเฮียกายเฮียกายไม่ขึ้นอะไรเลยเฮียกายไม่ขึ้นเนินเลยเฮียกายแบบ เบเบมากเลยอ่ะนี่มีตู้เติมน้ำมันด้วยนะที่นี่นี่ นี่มีเชลมีเอสโซด้วยนี่ <laughs> นี่อ่า วู้วิ่งเร็วๆดิวิ่งเร็วๆอย่าวิ่งช้าวิ่งเร็วๆอย่างเดียว วู้ โอ้โหนี่ดูเก่งสนุกมากไหม สนุกมากโอ้ระวังชนกันลูก
อ่าเมื่อกี้มีฝนตกลงมาปรอยๆนิดนึงนะคะ
อ่า
ก็พักเบรกเนาะแต่ว่าเนี่ยเขามีปล่อยไอน้ำด้วยนะคะสำหรับวันไหนที่แบบร้อนๆก็จะทำให้เราแบบว่าอากาศเย็นลงอะไรประมาณนี้เนาะแต่ว่า
<laughs> อ่าช่วยช่วยช่วยไม่ให้ร้อนเกินไปด้วยได้
จะบอกว่าอารมณ์มันเหมือนตอนเนี้ยมันเหมือนแบบอยู่เอออยู่ในหมอกทะเลหมอกอะไรอย่างนี้เลยเขาก็จะเปิดปิดเปิดปิดเป็นพักๆอะไรเงี้ย
ทะเลหมอก <laughs> เออ ใช่ใช่แต่ว่ามีเด็กคนหนึ่งอะนี่นี่นี่โอ้โห ยังเศร้าไม่หยุดอ่าตอนนี้สนามคนน้อยด้วยเกณฑ์ก็เลยซิ่งเลยฮะหมามา <laughs> จากตรงนี้เนี่ยเห็นกังหันลมเก่าค้อด้วยดูสิ อืม อ่านอกจาก balance bike นะครับนี่ มีประจนภัยด้วยเหรอเกณฑ์ ฮะ ว้าวประจนภัย
เอาอันนี้ดีกว่า
อ๋อขึ้นได้ไหม
เปียก
เปียก <laughs> ฝนมันเพิ่งตกนะ อ่ามาแล้วโอ้โห ขึ้นลงตะข่ายได้ไหม ตะข่ายเปียกเปล่าลูก <laughs> อ้าวก็ขึ้นมาตรงนี้ใหม่ได้ไหม
แล้วมันจะขึ้นได้ไหม
ไม่กล้าลง <laughs> ก็ปีนตะข่ายขึ้นมาไม่เห็นจะยากเลยลองดูไหม ว้าย <laughs> นี่ยามเย็นๆนะฮะบอกว่าถ้าใครเป็นลูกค้าเก่าเขา
เคยมาพักแล้วแล้วมาพักซ้ำอีก
เออ แถมหมูกระทะหนึ่งชุด
หนึ่งชุดนะคะ หรือว่าใครที่แบบมาฉลองเดือนเกิดตรงวันเกิด
นะฮะ อ๋อมาพักกับเดือนเกิด
ใช่ ก็แถมหมูกระทะหนึ่งชุดแบบนี้เลย
อ่า ว้า วว้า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 วนี่
โอ้โหหมูกระทะ
อ่าเติมพลังเลยอ่า
ขอบคุณนะคะมา
<laughs> เอาเอาเอาโอ้อ่ะไปเติมพลังโอ้โหโอ้โหนี่ลำละมุน กินก่อนไหม ไม่เสียเวลาเหรอ
เขาบอกว่ามามาก็ปิ้งไป
ฮะ
เดี๋ยวเขาก็จะมาแวะเติมเป็นคำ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 
อ๋อ อ่ะเดี๋ยวค่อยกลับมาเดี๋ยวค่อยกลับมาเดี๋ยวค่อยกลับมา
กินตรงนี้เพราะว่าอร่อย
อร่อยอ๋อ <laughs> ฟินกันไปฟินแบบครอบครัวกันไป อืม กินกันจนปลายเออ
ร้อน
<laughs> อร่อยไหมครับเกณฑ์ อร่อยไหม
หนูถือเอง
โอ้ถือเองอร่อยไหม โอ้ดีเหรอโอ้
อร่อยอร่อยอร่อย
โอ้มีความสุข <laughs> อ่านี่มาชมห้องพักนะครับ
ใช่ห้องพักของเราก็จะประมาณนี้ค่ะมันเหมือนแบบเป็นวิลล่าเนาะ
นี่ อ่า อืม
ตกแต่งสไตล์แบบญี่ปุ่น
ป๊า มาดูนี่
อืมญี่ปุ่น
homey homey นิดๆ
อะไร
ปิกาจูของกันด้วยปิกาจูของกันก็มา
<laughs> โอเค ห้องน้ำจะประมาณนี้ นี่ประมาณนี้อ่านะครับมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้
มุมนี้นะคะก็จะเป็นโซฟาให้นั่งนะ
อืม มีเป็นมุมพักผ่อน
เอาขนมไม่ครอบแถมให้หนึ่งลังคอก
เฮ้ย
<laughs> ขนมเยอะแยะเลยอะหม่ามะ
ทั้งหมดนี้กินฟรีค่ะ
อ๋อนี่เป็นมินิบาร์ของเขาเนี่ยก็คือ
เอ้ยอยาก
เอ้า
เทกระจาดซะละ
<laughs> ยังไม่ทันได้กิน
เทกระจาดซะละ
ยังไม่ทันได้กินล่มซะแล้วอะไรยังไงอีกโอ้ ไหนหลบไปหน่อยหลบไปหน่อยมองไม่เห็นโอ้นี่
มีน้
มีน้ำผลไม้มีชานมไข่มุกมีโค้ก
มี มีน้ำผลไม้มีช็อกโกแลตให้กินด้วยโอ้
ทั้งหมดนี้ฟรี ฟรี
ำฟรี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 
เช้านี้เดี๋ยวเราพามาชมอาหารเช้าของเหนือเมฆแฟมิลี่เขาค้อกันนะคะ นี่เขาก็จะเป็นอาหารแบบบุฟเฟ่ต์นะ
อืม อืม
เริ่มกันด้านนี้ก็จะมีแบบว่าขนมปังปิ้ง ซีเรียล นม
อืมมีไข่
นะคะ แล้วนี้ก็จะเป็นไข่ดาว แฮมไส้กรอก
อืมซุปต่างๆนะฮะแกงจืด
ใช่แกงจืด
เหมาะกับเด็กๆอย่างเงี้ย
อันนี้อันนี้ข้าวต้มนี่ข้าวต้มนะคะ
อันนี้ข้าวต้ม
แล้วก็จะมีแบบเฟรนช์ฟรายไก่ทอดนักเก็ตอะไรอย่างงี้ด้วย
อืม
ส่วนใครที่ชอบอาหารไทยแบบอยากกินหนักๆผัดผักผัดกะเพราอะไรอย่างงี้นะ
ก็มีผัดผัก มีข้าวให้นี่อันนี้
ซาลาปงซาลาเปาก็มีนะจ๊ะ
อ่า
นี
ขน่มจีบซาลาเปาค่ะ
ใช่น้ำต้มจีบซาลาเปาไหมคะ
อ่า <laughs> น้ำส้มน้ำส้มน้ำผลไม้มีเค้กให้กินด้วยนะ
ส้มชากาแฟเค้กมะพร้าวน่ากินมากเลย
อื มโอเค
เค้กฝอยทองแล้วก็มีผักผลไม้สลัดต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออก็เรียกว่าดีเลยแหละเนาะ
คือจะบอกว่าถึงแม้จะไม่ใช่แบบโรงแรมเชนใหญ่ๆแต่อาหารเขาก็แบบเออครบแล้วก็แบบไม่ไกลกานะ
อืม อ่า ค่ะ
ไปกินกันค่ะ
อ่ะน้องเกณฑ์ทำอะไรอยู่ครับน้องเกณฑ์ครับ ฮะขี่ม้าระวังชนระวังชนนะลูกเลี้ยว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 
เราไม่ได
<laughs> เลี้ยวได้เลี้ยวหน่อยเอาเอามากระดึบกระดึบกระดึบมา
้
โอ้นี่ ตรงห้องอาหารเช้าก็มีของเล่นให้เด็กๆเล่นด้วย อืมเดี๋ยวไปดูซิว่าเฮียกายเล่นอะไรอยู่อันนี้อะไรอ่ะ โต๊ะสนุกด้วยนะอืม ดูเฮียกายเฮียกายเฮียกายจะโชว์
นี่กันจะใส่ลูก
โอ้โอ้โอ้
อันนั้น
จะโชว์จะโชว์น้องเกณฑ์จะแทงแล้วนะเอาแทงสามอันเลยเหรอเอาเอาเอาดูท่าดูท่าจับเขาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวนี่แทงสนุกหรือยิงปืน <laughs> เอาเอ้ย ฮะเอ้ย ต๋องจิตชุยคนนี้ชื่อต๋องจิตชุย
ไปได้ได้อะ
ฮะ โอ้โหดูดูท่าไม่ธรรมดาดูดูดูคนนี้ชื่อต๋องติดฉุยท่าไม่ธรรมดาดูดูดู โอ้โห ลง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 โอ้เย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 ้ ลงด้วย แม่เช้านี้อากาศสดใสดีจริงนะอ่ะเด็กๆกินข้าวเร็วมาอืม หม่ำหม่ำกู๊ดบอยกู๊ดบอยหม่ำหม่ำ
กูดบายมัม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 เก่งมากเก่งมากลูกหมาลูกหมาสองตัว
นี่แม้กระทั่งนี่นั่งนั่งกินข้าวยังมีของเล่นกันเลยแล้วเนี่ย
ใช
คือ่แบบบันเทิงให้เด็กจริงๆ
ถูกค่ะ
อ่านี่ตรงนี้นะมีมีปลาลูกดอกด้วยหม่าม้าไปดูนี่
โอ้
เดี๋ยวให้หม่าม้าลองปลา
จำได้ไปแล้วเมื่อวาน
หม่าม้าลองปลาดูสิ ถ้าหม่าม้าปลาไม่ได้ตรงกลางหม่าม้าจะถูกทำโทษเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไกลหน่อยดิถอยมาหน่อยถอยมาหน่อยถอยมาที่โต๊ะนี้หยุดหยุดอย่างนี้มันง่ายเกินไป นั่นไง นั่นไงนั่นไงโอ้โหยังไม่ได้คะแนนเลยป่ะเนี่ยเอ้านั่นไงอ่ะ
นี่
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ย
เตรียมตัวถูกเสีย
อันนี้ฝีมือหรือฟุกครับเมื่อกี้
ฝีมือ
ฝีมือ โอ้ยทำอะไรกันนะ ฮะ ปั่นจักรยานอุ้ยอันนี้เป็นจักรยาน
จักรยานสีแดง
สนุกเลยดู ดูสนุกเลย นี่น้องเกณฑ์ก็ปั่นไม่ได้ก็นั่งก็ยังดี สนุกไหมลูกเกณฑ์ฮะ
สนุก
ฮะน้องเกณฑ์สนุกไหมนะครับบอกกล้องก่อนเร็ว
สนุก
ฮะ
เราช่วยหมาปั่น
อ๋อช่วยเยอะเลยใช่ไหมไหนขอดูที่ช่วยปั่นยังไงนะปั่นให้ดูที่ <laughs> โอเคอ่ะไปได้ไป
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
Let's go
Let's go ตอนนี้มีคนมาช่วยแล้วครับอ่ะ
ตอนนี้ยางแบนแล้ว
อ่ะเดี๋ยว <laughs> เออใช่อ่ะไปไปได้
หนึ่งไป
<laughs> ตกน้ำเอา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 ตกน้ำเอาเอา เอารองเท้าหลุดรองเท้าหลุด <laughs> เป็นคอนเทนต์ซะแล้วอย่างนี้นี่ของเขานะหมาม้ามีเป็นด่านผจญภัยเต็มเลยสวนสนุก
เป็น
น้องเกณฑ์เราสไลเดอร์ให้ดูหน่อยเรา
ยาก
อ๋อเล่นอย่างนี้เหรอโอเคได้ไหมโอ้เอา
เอาเริ่มใหม่
เอาเริ่มใหม่โอ้เอาเอาเอา เอาเอาได้ไหมได้มาแล้ว ระวังหัวโขกนะ เกณฑ์มาแล้ว อ้าวจริงเหรอทำไมอ่ะได้มาเออแกล้งเหรอแกล้งเหรอเออ ฮะ น้องเกณฑ์อย่าแกล้งเยอะป้าป้าร้อนเร็วๆลองปีนเขาเหรอได้ไหมอ่ะ
ลงเขา
อ๋อลงเขา
นี่กันปีนเขาก็ได้
อ๋อโอเค
ทำอันขนาดนี้
เออทำภารกิจให้สำเร็จแล้ว
แต่มีคนมา
อ่า ไม่เป็นไรดิก็สวนกันได้อ่าสำเร็จไหม โอ้นี่ต้องใช้ความ
สบายมากสบมหออย่าห่วง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใช่เหรอโอ้โหนี่ต้องใช้ความกล้าหาญนะแล้วก็ สมดุลของร่างกายโดดลงมาเลยก็ได้มั้ง เย่จะเย่ไปมันเลย <laughs> น้องเกณฑ์ทำอะไรอยู่อะครับ เล่นทรายเหรอโอ้ที่นี่ของเล่นเยอะไหม ฮะ เพลิดเพลินเลยนะไม่คุยเลยนะ ฮะ
นี่จะบอกว่าคุณหมอประเสริฐเขาบอกว่าเด็กถ้าอยู่กับทรายนะเขาก็จะแบบว่าลดความก้าวร้าวอะไรอย่างนี้ลงได
อ่าเป็นไง อ๋อโอเค
้ ทำให้แบบน้องจิตใจเย็นขึ้น
ให้เละเละเละเทเทอย่างนี้ใช่ไหม
ใช
แล้วเมียด้วยได้ไหม
่ ไม่ได้
เอาไม่ได้เหรอให้เมียเล่นดาวเล่นทรายไม่ช่วย
ไม่ได้
อ๋อ ทำอะไรอ่ะทำอะไรต่อ ว่ายน้ำอุ้ยสระว่ายน้ำที่นี่เป็นไงเอาอะไรก่อน เอาห่วงยางเหรอ <laughs> ใส่ห่วงยางก่อนนะอ่ามาแล้วโดดตึ้มโดดตึ้มเป็นไงเย็นไหม วู้ โอ้นี่ตรงเนี้ยมาม้าต้องบอกเลยว่าของเล่นเขาเยอะมากนะสระเขาอ่ะ
ใช่ห่วงยาง
เนี่ยดูสิโอ้โหเด็กๆเล่นกันใหญ่เลย
เขาเรียกไงมีสระเป่าลมมาไว้โซนข้างนอกอีก
เออเออเนี่ยเด็กก็ชอบไงพอมีของเล่นเนี่ย น้องเกณฑ์เล่นอันไหนดีอ่ะสไลเดอร์ให้ดูหน่อยได้ไหมอ่ะนี่ไปเล่นของเล่นอันขวาหน่อยสิน่ะเออนั่นน่ะบ้านอันนั้นน่ะ หรอเล่นให้ดูหน่อยเร็วเล่นให้ดูหน่อยโหนี่มีอะไรอ่ะเต็มไปหมดเลยอ่ะโต๊ะอ่ะ
มันแค่นี้แหละ
อ๋อแค่นี้เหรออ่าน้องเกณฑ์น้องเกณฑ์จะไปไหนครับน้องเกณฑ์ครับ รถถังนะครับขึ้นได้ไหมเข้าได้ไหมเอ้า <laughs> รถถังมันรถถังมันสู้หนูอ่ะอ่าลงรถถังไหมเที่ยวนี้สำเร็จไหม เอาสำเร็จไหมดูนี่โอ้ <laughs> ยิงปืนตึ้ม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  เกิดอะไรขึ้นแอนออกไม่ได้นอนนี่ก็แล้วกันนะโอเคไหมไม่เอาอ่ะ
อาปาปาจับ
ได้
ต้องหิ้วออกมา <laughs> ต้องหิ้วออกมาเลยเหรอ
จมรถถังเหรอฮะ จมรถถังเหรอ หมดเวลาแล้ว แต่ว่าถ้าจะต่อเวลาช่วยสไลเดอร์หนึ่งทีแล้วต่อเวลาให้เล่นต่อ
หนูไม่ชอบสไลเดอร์
<laughs> ไม่สำเร็จในเมื่อเด็กเขาไม่ยอมก็ถึงเวลาที่แม่แอนจะต้อง
ถีบป๊าป๊าลงแทน
เดี๋ยวมามาไปสไลเดอร์ด่วนเลยเร็วทุกคนจะได้เห็นว่าสไลเดอร์มันเป็นยังไงน้องเกณฑ์สไลเดอร์ให้ดูหน่อย
ไม่ได้
ไม่เอา เออไม่สำเร็จ
ป๊าป๊าอะไรที่ลูกไม่ชอบก็อย่าบังคับได้ไหม
แอนแล้วล่ะ บังคับแม่แล้วกันนะ
ไม่ได้ ตอนนี้เราอยู่กันที่สระอีกโซนหนึ่งนะคะสระนี้ก็จะใหญ่กว่าอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่า ใหญ่กว่าแต่ว่าของเล่นอาจจะมีน้อยกว่าสระนู้นเนาะ
ใช่แล้วก็น้ำลึกกว่าเมื่อกี้คือเหมือนแบบสระเด็กโดยเฉพาะ
เออ เออ <laughs> แต่ตรงนี้ก็สนุกไม่ไม่ไม่แพ้กัน
ใช่ใช่
อ่า อะไรนะ เอาอะไรสีฟ้าครับ
อ๋อของคนอื่นลูกไม่ได้
เขาใช้อยู่ไหมลูกฮะขอบคุณครับกันเร็ว ขอบคุณครับอ่ะ
ค่ะ
อ๋อต้องสีฟ้าแอนเมื่อกี้ให้สีชมพูบอกไม่ไม่อยากเล่น
อ๋อ
ต้องเลือกด้วยนะสีอ่ะฮะเนี่ยเมื่อกี้บอกให้เอาสีสีชมพูหนูบอกว่าอะไร
ค่ะ
เกณฑ์ ไม่ชอบสีชมพู <laughs> อย่างแมน อ่าแม่แอนกินเยอะมาเบิร์นค่ะ
เมื่อคืนกินหมูกระทะเยอะไปหน่อย
อ่า ที่เหนือเมฆเขาก็มี
ของก็เกินออก เครื่องห้องออกกำลังกายนะคะ
มีเครื่องออกกำลังกายไงนะฮะ
ใช่
วิวภูเขาด้วยสวย
ถูกค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของเหนือเมฆแฟมิลี่เขาค้อนะคะ
อากาศดีไหมครับกาย
ดีมาก
โอ้สนุกไหมครับเกณฑ์ ก็ใครนะฮะอยากพาครอบครัวมาพักผ่อนเด็กๆสนุกสนุกกันก็มาได้ที่เหนือเมฆ
ใช่ มาได้ที่ แฟมิลี่เขาค้อค่ะ
เอาวันนี้ลาไปแล้วครับบ๊ายบายดูดูตัวแสบรีบเล่นรีบถ่ายรีบไป <laughs> สนุกจริง <laughs> บ๊ายบาย
ใช่
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของพวกเราอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกริ้งด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะวันนี้ลาไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย